รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวสยามโสภา วันนี้พวกเราจะมาตามหาความสุขที่ยั่งยืนในจังหวัดเลย ที่เป็นเมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม มีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่คนมาพิชิตยอดเขากันทุกปี มีศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิตของคนไทยดำ มีสินค้าพื้นถิ่นที่ส่งไปขายต่างประเทศ การสร้างความมีส่วนร่วมในการรักษาความสงบในชุมชน และประเพณีการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในจังหวัดเลยและในโลก จังหวัดเลยมีชื่อเสียงเรื่องเมืองแห่งทะเลภูเขา ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของนักท่องเที่ยวอยากจะมาเป็นผู้พิชิตภูกระดึง
ค่ะ ตอนนี้เจ็ดโมงตรงแล้วนะคะ เราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวภูกระดึงกำลังต่อแถวเพื่อจองเต็นท์สำหรับพักในคืนนี้แล้วก็จ่ายค่าเข้าบริการด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มาต่อแถวซื้อตั๋วหนึ่ง หนึ่งสัมภาระต่อหนึ่งใบห้าบาทค่ะ หลังจากที่เราชั่งสัมภาระตรงนู้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่ลูกหาบเขาจะมาจัดสัมภาระนะคะ โดยเขาใช้หลักการการทุ่นแรงช่วยด้วย จะทำให้แบกได้เบาขึ้น และนี่ก็คือบัตรสัมภาระที่เราได้มา เราก็ไปรับสัมภาระข้างบนเลยค่ะ กิโลละสามสิบบาท
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจะเปิดรับการท้าทายของผู้พิชิตยอดเขาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี โดยจะเปิดให้ขึ้นภูกระดึงได้ในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายเดินทางไปถึงที่พักบนยอดภูกระดึงก่อนที่จะมืดซะก่อน อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นภูเขาลาดชันหน้าผาสูงชัน การเดินทางค่อนข้างจะลำบากเล็กน้อย แต่จะแบ่งเป็นซัมต่างๆ แวะพักได้ในแต่ละซัมระหว่างทางขึ้นไป
วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าเขาแบกกัน เอาเป็นว่าจะยกขึ้นหรือเปล่า ลองลอง เอาไม่ขึ้นจริงๆ เฮ้ย แค่เดินเองก็ลำบากจะตายอยู่แล้วค่ะ ให้มาแบกอย่างนี้ตายแน่ๆ ตลอดทางที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะลำบากมาก แต่ละ แต่ละสเต็ปที่กว่าจะข้ามมาเนี่ยได้เนี่ย โอ้โห เล่นแบบหมดแรงไปเลยอะค่ะ เนื่องจากบันไดสูงชันกรุณาระมัดระวัง กรุณาระมัดระวังนะคะ จะเจอทางลาดหรือยังคะ โอ้ยร้อยเมตร สู้
คือสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยร้อยเมตร
แต่ว่าพอมาถึงจุดจุดนี้ก็รู้สึกภูมิใจ ว่าแบบเรามาเรามาถึงจุดจุดนี้ได้จริงๆ แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ท้าให้ทุกคนมาค่ะ
บนภูกระดึงจะมีเครื่องนอนและเต็นท์ให้เช่า ซึ่งสามารถติดต่อเช่าได้ที่ทำการอุทยานด้านล่าง ก่อนที่จะขึ้นภูกระดึง หรือจะแบกเต็นท์ประจำตัวขึ้นมาเองก็ได้
เป้าหมายสำคัญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือผาหล่มสักค่ะ ซึ่งมีระยะห่างจากที่พักของเราเป็นระยะทางเกือบ เก้า กิโลเมตรค่ะ ไปกลับก็เกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเราก็จะแวะที่นี่เลย นี่สระอโนดาตค่ะ เกือบ สาม กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ที่ผาหล่มสักนะคะ เราก็จะได้ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน แต่ว่าทุกคนอาจจะสนใจที่พระอาทิตย์นะคะ แต่สำหรับออกัสค่ะสนใจบราวนี่มากค่ะ ต้องจองผ่าน Facebook ก่อนที่จะไปกินด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ และที่นี่แหละค่ะ ผาหล่มสักของประเทศไทย ที่ที่จะทำให้พวกคุณตกหลุมรักเมืองไทยมากยิ่งขึ้น อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ขออีก ขออีก ขอบคุณค่ะ
ที่อำเภอเชียงคานยังมีเส้นทางท่องเที่ยวบ้านนาป่าหนาด ซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนไทยดำ สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำ ยังคงมีวิถีชีวิต ศิลปะและวัฒนธรรม งดงามไว้อย่างสมบูรณ์ เป็นหมู่บ้านไทยดำเพียงแห่งเดียวในจังหวัดเลย และยังประกอบพิธีกรรมที่ตกทอดจากบรรพบุรุษ ท่ามกลางวิถีชีวิตสมัยใหม่
ผมชื่อเพชรตะบองไพศาลนะครับ เป็นประธานชมรมไทยดำ ที่ ที่นี่นะฮะ บ้านนาปนาดตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะฮะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของ ไทยดำที่อพยพมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ที่นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชน ก่อนหน้าโน้นก็มี ชาวไทยดำได้อพยพมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินไปอยู่ที่เพชรบุรี คนทั่วไปก็จะเรียกว่าทรงดำหรือลาวทรงหรือไทยทรงดำไปนะ แต่ที่นี่ยัง เรียกตัวเองว่าไทยดำเหมือนเดิม แน่นอนนะใน ถ้าไม่มีเจ้าแผ่นดินนี่เราเป็นเรื่องที่ เสียหายอย่างมากเพราะว่า ไทยดำเนี่ยเคยประสบมาแล้วนะไม่มีเจ้าไม่มีจอม เขา คนลาวก็จะบอกว่าไทยดำไม่มีเจ้าไม่มีจอม เพราะไม่มีเจ้าไม่มีจอมก็ ไม่มีคน แย่งอำนาจกันสิล่มสลายต่อสู้กัน แย่งความเป็นใหญ่ จนประเทศไทยดำก็เลยต้องล่มสลาย เมืองไทยของเราเหมือนกัน ต้องรักษาไว้นะระดับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย มีแต่ช่วยเหลือ ใช่ไหม เจ้าแผ่นดินของเราเนี่ยนะมีแต่ดูแล พื้นที่หรือว่าก็ดูแลประชาชนทุกคนเลย อันนี้ เราก็ยกย่อง เพราะเราจะ ยกย่อง ชื่นชมนะ หลายประเทศก็คงจะอิจฉา
ทีนี้ก็จะมีเป็นผ้าทอมือผ้าซิ่นเอกลักษณ์ไทดำก็จะเป็นผ้าซิ่นนางหาร แล้วก็ค่ะ อันนี้คือผ้าซิ่นลายนางหาร ค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเรา แล้วก็มีซิ่นลายแตงโมค่ะ แตงโมก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะเหมือนที่แม่ใส่ อันนี้ลายแตงโม อันนี้เป็นผ้าทอมือนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโอท็อปค่ะ โอท็อปสมุนไพร เพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็จะมีสบู่สมุนไพร แล้วก็เป็นโอท็อปด้วย แล้วก็จะมีน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่าธรรมชาติจากป่าหามาจากป่าค่ะ
อย่างนี้ค่ะเสื้อให้ดำของผู้ชายค่ะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นชุดของผู้หญิงค่ะ กระโปรง นี่ก็เป็นเสื้อให้ดำของผู้หญิงอะค่ะ นี่ก็เป็นเสื้อฮีค่ะนี่แบบว่าเสื้อฮี
ไม่ใช้
ภาษาให้ดำค่ะ
ใช้ในโอกาสไหนอะครับเสื้อยีน
เสื้อไปเดียวนี้ก็ได้ค่ะแต่เอากลับนี้ก็ได้ไปทำงานก็ได้ค่ะ เราไปใส่ไปทำงานได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็นมีความเชื่ออะไรคะ
นี่เป็นของโบราณเขาแบบว่าแต่ก่อนนะที่หนีสงครามมานะคะหนีสงครามมาแล้วก็เอามีลูกด้วยนะแล้วพ่อลูกที่อยู่กลางทางนะคะมันไม่มีผ้าที่ห่อลูกก็เอานี้เลยห่อลูกมาเขาก็เรียกว่าผ้าเปียวค่ะก็เชื่อมาตั้งแต่นั้นมาค่ะเราไม่ลูกแล้วเราก็พกหัวได้ค่ะเราไป
ค่ะ ก็จะใช้ได้หลายอย่าง
หลายอย่างค่ะเราพันคอก็ได้เราทำแบบนี้ก็ได้นะถ้าจะใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะจะทำให้ดูค่ะ
อ๋อ เป็นผ้าแถบก็ได้
จ้ะผ้านี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ
อืม เป็นผ้าแถบได้โพกหัวได้กันแดด
จ้ะ ได้ กันแดดค่ะ
แล้วก็ใช้ห่อลูกได้ <laughs>
เชิญร่วมรำเพลงสนุกตำข้าวเม่าด้วยกันกับยายๆได้นะคะ
ในพื้นที่บ้านนาป่าหนาดยังมีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาคนไทดำในด้านผ้าซิ่นทรงดำนางหารหรือที่รู้จักกันในนามผ้านางหาร
คือสมัยก่อนน่ะไทยดำน่ะมันเป็นผ้าประจำตระกูลไทยดำเด้ เพราะว่าสมัยก่อนไทยดำทอผ้าทำไรฝ้ายไรข้าวใช่ไหมคะจะมีแค่ผ้าฝ้ายสีขาวสีดำย้อมมะเกลือย้อมอะไรไปใช่ไหมคะทีนี้ทอผ้าก็จะได้เป็นผ้าลายทางผ้าลายแตงโม เนี่ยค่ะเขาเขาจะทอได้แค่ผ้าลายทางแบบนี้ แล้วเรียกว่าผ้าลายแตงโมคนที่พอมีอันจะกินมีแต่ที่เขาบอกว่าเป็นผ้าที่เชื้อเจ้าใส่อันนั้นก็ไม่ใช่หรอกเป็นคนผู้มีจะกินเนาะมีกระตังก็เลยมาเป็นหัวอะไรสักหน่อยนึงมาคิดค้น คิดค้นทำ ผ้าลายนางหารว่าอย่างนั้นผู้เฒ่าเล่าให้ฟังเนาะพอทำแล้วก็คือไม่ได้บนบานศาลกล่าวผีเรือนเลยไทยดำถือผีเรือนค่ะผีบรรพบุรุษ ก็คือทำอย่างเดียว แต่ไม่ทันได้เท่าไหร่ก็เสียชีวิตไม่มีเหตุผลเลย วันนี้คนที่สองมาทำต่อคนที่สองก็ ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวเพราะไม่รู้เรื่องมาคิดแบบออกแบบอะค่ะ แล้วทีนี้ก็เสียชีวิตอีก พอคนที่สามจะทำผู้เฒ่าไทยดำบอกว่าไม่ต้องทำ ขืนทำตายหมดเลยผู้หญิงไทยดำว่างี้ ก็เลยผู้หญิงไทยดำคนนี้บอกว่า ตายก็ยอมแต่ให้เขาทำก่อน แต่เขาลงมือทำเขาบนบานผีเรือนก่อนไงเขาบอกเล่าผีเรือนก่อนว่าขอให้ลูกทำผ้าลายนี้ออกมาได้เถอะ จะได้เป็นศักดิ์ศรีให้กับไทยดำจะได้เป็นผ้าประจำวงตระกูล ถ้าเลี้ยงผีเรือนคาใดจะมีผ้าผืนนี้ใส่ให้ ทีนี้เขาทำได้ได้สำเร็จเลย บัดนี้ก็เลยเรียกว่าผ้าลายนางหาร คำกล้าหาญของผู้หญิงคนนั้น ผู้เฒ่าบอก อันนี้คือพญานาค ต่อมาลายที่สอง นาคคู่ คือลำตัวติดกัน นาคน้อยคู่เล่นน้ำอย่างเพลิดเพลิน ผู้เฒ่าบอกอย่างนี้ อ่ะค่ะ นี่ลายที่สองนะ ลายที่สามคือตัวนี้ ตัวนี้อะค่ะ ถ้าพูดถึงก็คือลายกาเลใช่ไหมคะ แต่เขาเรียกว่าลายซ่อปราสาทสมัยก่อน ก็หมายถึงลายกาเลบนหน้าจั่วบ้านคนไทยดำด้วย นี่แหละ แล้วบัดนี้ลายที่สี่กับลายที่ห้า มันจะอยู่ตรงยกขิดค่ะ ลายลูกตุ้ม สัญลักษณ์ของการตุ้มโฮมของคนไทยดำ อันนี้ลายกระดุมผีเสื้อนี่ค่ะ บนหน้าอกเสื้อผู้หญิงไทยดำ ตัวนี้ จะมีห้าลายในพระลายนางหารเดิมๆเลยของเดิมอะค่ะ อันนี้แหละเป็นตำนานของผ้าผืนนี้ เนี่ยจะมีอยู่ในนี้ แล้วก็ในหนังสือก็จะมี เพราะว่าส่งถวายพระองค์ท่านนั้น แต่ก่อนมันไม่มีพิมพ์ดีด เราก็พิมพ์ไม่เป็น เราเรียนน้อยเนาะ เขียนด้วยลายมือ แล้วก็พับใส่กันไว้ อันนี้เพิ่นเสด็จที่ตอนที่แม่ทำ ทำศูนย์กลางหมู่บ้าน ศูนย์ใหญ่ตรงศูนย์วัฒนธรรมคนไทยดำอะค่ะ ที่ผ่านขึ้นมา เพิ่นเสด็จเสื้อก็เป็นเสื้อที่นี่ ดูป้ายก็ยังไม่ได้เอาออก เพราะว่าถ้าเพิ่นมาถึงก็แม่ก็นั่น แล้วเพิ่นก็เลยว่าให้ใส่ให้เลย อ่ะ อันนั้นแหละค่ะ ถวายผ้านางหาร มีคนหลากหลาย มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาสืบค้น นี่แหละ ทีนี้เราก็พยายามอยากจะให้มีคนสืบสานเนาะ เรามีลูกหลานเราก็พยายามดึงเข้ามาค่ะ ดึงเข้ามาตรงนี้มาให้รับรู้ มาอบรมเด็กเยาวชน ช่วงที่เขาปิดเทอม ให้มัดหมี่ แล้วก็ให้ทอผ้าสิ้นหมี่ ผู้เฒ่าได้เจอเจอกัน เราได้ความรู้จากผู้เฒ่าบ้าง ทำไมอย่างนั้นเราก็ไม่มีวันนี้ ก็คือพยายามสืบค้นทำทุกวิธีทางค่ะ ที่จะสืบทอดวัฒนธรรม แล้วก็จะถ่ายทอดให้กับเด็กรุ่นใหม่
แล้วยังมีศูนย์ทอผ้าพื้นเมืองบ้านนาป่าหนาดที่รวมกลุ่มกันทำผ้าทอมือแบบโบราณโดยใช้สีจากธรรมชาติและอนุรักษ์การปลูกฝ้ายพื้นเมือง
ศูนย์ทอผ้าพื้นเมือง ผ้าฝ้ายพื้นเมือง
ที่นี่เขาเป็นศูนย์ทอผ้าพื้นเมืองหน้า
ผ้าพื้นเมืองผ้าฝ้ายเป็นผ้าฝ้าย
บ้านนาป่านาด นะคะ แล้วก็เมืองเลยเนี่ย เอ่อ คือผ้าฝ้าย ฝ้ายเมืองเลย เพราะว่า เพราะว่าเมือง เรามีเอ่อฝ้ายเยอะ
กระเป๋าก็มี
แล้วส่วนใหญ่ก็ ก็คือ เอ่อ อ่า อะไรนะคะ กาชาดก็จะเป็นเรื่องของดอกฝ้าย อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะ เราจะนิยมเป็นผ้าฝ้าย แล้วก็ใส่สบาย แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็ใส่ได้ทุกเทศกาล อือฮึ เรื่องการดูแลก็
สบาย
ก็ ก็ง่าย ๆ ด้วย
มัน
แล้วก็ แต่ที่เนี้ยเขาจะมีฝ้าย
มันจะนิ่ม
ใช่ค่ะ มันจะนิ่ม แล้วเขาก็จะมีที่เขา เขาอนุรักษ์ไว้ ก็คือจะเป็นฝ้ายตุ๋ย ถูกไหมคะส่งออก
เป็นสีไม่ได้ย้อมเลยในสีธรรมชาติเนี่ย ไฟตุ๋ยเนี่ย
แล้วที่นี้ก็คือนอกจากทอแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ แปรรูปแล้วก็ส่งออกด้วยค่ะ แต่ที่ที่ที่แบบว่าส่งออกบ่อยคือคือเซตนี้ประมาณนี้เนาะคะคุณยายขา เนาะที่เป็นเป็นผ้าอันเนี้ยที่ที่แบบว่ามีออเดอร์มาประจำนี่ค่ะจะเอา เอาไป คือสีไม่ซ้ำเลย สีไม่ซ้ำเลยจะเอาไปทำกระเป๋าคัทนะคะที่ซื้อไปแบบที่ซื้อไป แต่บังเอิญ
ใจก็มองไม่เห็นเหมือนกันนั่นแหละ
ว่าทำเองได้ก็เลยแบบว่าประหยัด <laughs> เราก็แบบว่าทำแล้ว เอาไปให้เพื่อนๆเป็นของฝากนะคะ ที่นี่เอ่อผ้าผ้าของเมืองเลยเนี่ยส่งออกหลายหลายหลายพื้นที่นะคะของกกกระบกก็ส่งออกส่งญี่ปุ่นนะคะที่นี่ก็ส่งญี่ปุ่นค่ะ
ออเดอร์สั่ง ส่งญี่ปุ่นก็ส่ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็คือเอ่อส่วนใหญ่แล้วว่า
แคนาดาก็ส่ง
พวก ญี่ปุ่นแคนาดาสวิสหรือรู้สึกนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียก็ส่งนะคะ
ส่งหมด
คือพวกเนี้ยเขาจะเป็นเอ่อกระแสสิ่งแวดล้อมมาแรงกระแสกรีนมาแรงเขาก็จะจะชอบแบบว่าต้องย้อม เอ่อสีธรรมชาตินะไม่ใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ใช้ ไม่ไม่ใช้สารเคมีใช้
ใบไม้เปลือกไม้
ใบไม้เปลือกไม้อะไรพวกเนี้ยดินโคลนอะไรประมาณเนี้ยเป็นเป็นธรรมชาติค่ะแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศนั้น ได้มีการสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมผ่านการรวมกลุ่มจัดตั้งองค์กรภาคประชาชนในพื้นที่อย่างเช่น ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบซึ่งเกิดจากแนวคิดพื้นฐานของการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนทำให้ตำบลหมู่บ้านมีระบบป้องกันที่ดีปลอดภัย ป้องกันภัยคุกคามในแบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
กรมนก็จะมีบทบาทหลักนะครับ คือในการเป็น ฝ่ายอำนวยการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลยนะครับ ในการแนะนำนะครับแก้การแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ บทบาทที่สองก็จะเป็นการบูรณาการประสานงาน กับทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วน ราชการพลเรือนเอกชนนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านคนด้านพื้นที่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาไปชมนะครับการฝึก ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ ซึ่งชุดนี้จริงๆเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ แต่ว่าเนื่องจากสภาวะโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ภัยคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจำเป็นจะต้องเอาชลบที่มีอยู่เดิมเนี่ยมาเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้สอดคล้องแก้ปัญหาภัยคุกคามที่เกิด ขึ้นในพื้นที่ได้ครับ เออแล้วก็ชี้แจงเขาตรงนั้นมีเด็กเล็กเยอะตรงนี้มันโรงเรียนนะครับช้าๆสมมติเราอยู่หน้าโรงเรียนอะขับช้าๆครับเด็กข้ามถนนเดี๋ยวเนี่ยรถคือเราเน้นเรื่องลดอุบัติภัยท้องถนน
ช่วงชุมชนครับช่วงหน้าเทศกาลเนาะ ครับระวังหน่อยนะครับช่วงนี้รถมันเยอะครับผม
เนื่องจากคนร้ายได้หลบหนีจากด่านนะครับมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับ ต้นนี้ไปใช้อาวุธไม้นะครับตีเด็กพอเจอด่านตำรวจนะครับด่านเจ้าหน้าที่กรมนความมั่นคง ร่วมกันตั้งจุดตรวจ ปรากฏว่า คนร้ายคลุ้มคลั่งได้วิ่งลงรถหลบหนีครับไปจนมุมอยู่ตรงข้างกำแพงตึกนะครับไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ อาการสาหัสตอนนี้เราไม่รอเวลาแล้วครับเราจะต้องเข้าไปช่วยเพื่อกันไม่ให้ผู้ก่อเหตุเข้าไปทำร้ายคนอีกนะครับ ครับโล่ต้องโล่ต้องถือโล่โล่กันไว้นะครับโล่นะครับอ้าวสั่งบุกก็สั่งบุกเลยนะครับบุก ค่อยๆนะครับค่อยๆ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 นะครับ ค่อยๆปลดอาวุธครับอ่าเหลือค้ำกลางไว้อันนึงอ่าค้นตัวนะครับค้นตัวใส่เครื่องพันธนาการ กับสุดยอดอย่างนี้แหละครับ
ขวาแล้วเก็บแขน
ของจริงไม่ได้นุ่มนวลขนาดนี้นะครับของจริงใส่เต็มที่เลยนะครับ
จัดอาวุธด้วย
ระวังอย่างเดียวหัวฟาดพื้นครับคน
แล้วพลิกขวาขึ้นทางนั้น พลิกขวาขึ้นทางนี้ทางนี้
คนที่หก คนที่เจ็ดนี่ต้องคอยประคองคอยวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับไม่ต้องกลัวไม้งามเราพังนะครับพอคุมสถานการณ์ได้แล้วทิ้งเลยนะครับไม้งาม คุยควบคุมตัวได้นำ มาควบคุมตัวไว้ที่บ้านกำนันหรือบ้านผู้ใหญ่เพื่อรอเจ้าหน้าที่สายตรวจมารับตัวและดำเนินคดีต่อไปนะครับ
กรมการปกครองตำบลเข้มแข็งเนี่ยเราเน้น ชุมชนเข้มแข็งเพื่อปกป้องตนเองถึงชลบเนี่ยช่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ย ต้องต้องเน้นมีทักษะ ที่กรมสามารถช่วยเหลือและบูรณาการร่วมได้เนี่ยเราจะบูรณาการร่วมเรื่องความเข้มแข็งระเบียบวินัยทักษะในการตั้งด่าน จุดตรวจจุดสกัด เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับตำบลและชุมชนต่อไปครับ ครับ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 ผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แสนปวดใจจริงเจอผู้หญิงลเล ใจนางเหมือนทางรถเมล์
ในกิจกรรมประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน ถือเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่และสำคัญของจังหวัดเลย ซึ่งแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก ด้วยดูจากจำนวนห้องพัก โรงแรม รีสอร์ท ในอำเภอด่านซ้าย ถูกจองเต็มจนหมด ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไม่ได้จองล่วงหน้า จะเปิดห้องพักในตัวเมืองที่จังหวัดเลย และบางส่วนได้ทะลักเข้าพักที่อำเภอเชียงคาน
การท่องเที่ยวปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ปีนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะมากเลยค่ะค่ะค่ะ ก็ก็วันนี้เราอ่าได้ได้รับเกียรตินะคะอ่ามีนักท่องเที่ยวจาก ประมาณห้าประเทศอะค่ะก็จากเช็กสโลวาเกียฮังการีโปแลนด์ประมาณเนี้ยค่ะคืออ่าตัวตัวผีตะโขนจะเป็น festival อยู่แล้วนะคะก็อ่าทางนักท่องเที่ยวก็สนใจอะค่ะนะคะแล้วก็อ่าเป็นเอเจนซี่ทัวร์เหมือนกันที่เข้ามาเพื่อที่ จะได้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วในจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายให้ให้เยอะมากขึ้นนะคะ ค่ะ
เมื่อกล่าวถึงการละเล่นผีตาโขน เป็นการละเล่นชนิดหนึ่ง ที่ผู้เล่นต้องสวมหน้ากากที่วาด หรือแต้มให้น่ากลัว โดยชุดแต่งผีตาโขน จะใช้ผ้าเก่า ผ้ามุ้ง หรือใช้เศษผ้า มาห่อหุ้มร่างกายให้มิดชิด โดยผู้เล่นร่วมเข้าขบวนแห่จะแสดงท่าทางต่างๆ ระหว่างที่มีประเพณีบุญหลวง เป็นการละเล่นที่มีเฉพาะในท้องที่อำเภอด่านซ้ายเท่านั้น
เจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นาง
ปีหน้าก็จะขึ้นมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ ก็เลยอยากมาการละเล่นในพื้นที่ที่ว่ามาเรียนด้วยค่ะ ก็เลย อยากมาลองเล่น
ใช่ค่ะอยากลองเล่นเพราะว่าแต่ละปีหนูไม่ได้เล่นเลย ปีนี้ก็เลยอยากลองเล่นดูค่ะ
อยากได้ของใหม่
เอากี่อันดีสามอันร้อย
เอาเอาสามอัน เพิ่งมาเล่นจ้ะ
เออมันมันมันสนุกค่ะ สนุก
ค่ะสำหรับการ จัดการประกวดการวาดหน้ากากผีตาโขนนะคะค่ะจัดทุกปีเพื่อที่จะพัฒนาหน้ากากให้มีความสวยงามแล้วก็ร่วมสมัยขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเรามาเปรียบเทียบเนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการของการทำหน้ากากได้มากเลยนะคะจากปีก่อนก่อนๆเนี่ยจะทำแบบดั้งเดิมวัสดุอุปกรณ์ก็เป็นแบบเดิมๆแต่ปีนี้จะเห็นว่าพญานาคเข้ามาเนี่ยนะคะในการประดิษฐ์ประดอยเนี่ยสวยงามมากเลยจะเห็นความชัดเจนมากว่า ร่วมสมัยมากน้องมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะคะ
การส่งเสริมให้มีการจัดงานเทศกาลประจำปีไม่ใช่เพียงเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเท่านั้นยังเป็นการรณรงค์ให้ตระหนักถึงความสำคัญและเห็นคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นอีสานรวมทั้งให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางตามหาภูมิปัญญาที่ยั่งยืนของจังหวัดเลย ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับพวกเราทุกสัปดาห์ ในรายการสยามโสภา
ปล่อยเอาไว้เรื่องที่หนักหยุดและพักบ้างเป็นไรเปิดใจ และไป ด้วยกัน